สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระชอนกรองอาหารเหลวนะคะ แล้วก็มันจะมีความเหนียวแล้วก็แข็งนะคะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ ยี่สิบสี่ เซนแล้วก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ตัวด้ามจับอะไรเนี้ยก็เขียนเขียนมาเลยว่าเป็น made in Japan เนาะ แล้วก็อันนี้ลงเว็บเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้สั่งมาให้ของงานโภชนาการเนาะ ซึ่งโภชนาการโดยทั่วไปอ่ะเอ่อโภชนาการของโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะต้องทำอาหารเหลวให้กับโรงพยาบาล ดังนั้นเนี่ยของทั่วไปที่ขายตลาดทั่วไปอ่ะ ความหนาหรือว่าสเลดเนี่ยมันจะไม่แท้เยอะเยอะมากในท้องตลาด แล้วก็ดังดังนั้นเนี่ยที่เราขายกระชอนกรองตัวเนี้ยเพราะว่า เป็น requirement requirement คือ <laughs> ความต้องการของโรงพยาบาลโดยตรงนะคะ ไซส์นี้นะคะ แล้วก็มันแข็งแรงแล้วก็อยู่นานนะคะ สั่งมาได้นะคะ อันนี้พันกว่าบาทอันนึงนะคะ ซึ่งงานค่อนข้างดีนะคะ เป็นกระชอนกรองที่นักโภชนาการโรงพยาบาลใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ